สวัสดีครับ พบกับช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่านะครับผม วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องหมูหมูกันนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดต ลูกหมูอายุหนึ่งอาทิตย์ เป็นลูกหมู ลูกหมูป่าผสม แม่ดำภูพานนะครับ พ่อเป็นป่า เลือดผสม แล้วก็ แม่เขาเป็น ดำภูพาน ลูกออกมาก็จะเป็น ป่าภูพานครับผม เอ่อ เป็นสายพันธุ์พัฒนาจากฟาร์มเรานะครับ ก็ เริ่มเริ่มตั้งแต่การผสมพันธุ์ เอาพ่อมา เอาพ่อหมูป่ามาผสมพันธุ์กับแม่หมูดำภูพานครับผม ลูกก็จะออกมา ดำบ้างแล้วก็ลายแตงไทยบ้างนะครับ ข้อดีสำหรับการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ ก็ ดำภูพานก็จะได้ เนื้อที่ดีแล้วก็ ถ้าจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะได้มีลูกดกครับผม ก็ลูกดก แต่ ตัวนี้ก็เป็นหมูสาวอยู่นะครับผม เป็นแม่แม่หมูสาวก็จะ ได้ได้ลูกอยู่ห้าตัวก็ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม เป็น ลูกก็เป็นเพศผู้สามตัวแล้วก็เพศเมียสองตัวนะครับ ข้อดีสำหรับการผสมข้ามสายพันธุ์ก็ หนึ่งเลยถ้า ใช้พ่อเป็นหมูป่าก็ ทนครับทนต่อโรคแล้วก็กินง่ายครับผม ปกติดำภูพานก็กินง่ายอยู่แล้วด้วยก็ ก็กินง่ายครับไม่เลือกอาหาร สองเลยคือถ้าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ก็จะได้ลูกดกครับ ได้ลูกดกแล้วก็ ถ้าจะเอาไปบริโภคเนื้อก็จะดีครับเนื้อ เนื้อก็จะดีกว่าที่จะเป็นหมูป่า โดยตรง ก็จะมีเนื้อที่เยอะอะไรประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้เป็น เอ่อ ที่เป็นช่วงพายุนะครับผมก็จะ มีฝนตกบ้าง <coughs> ฝนตกชุก ฝนตก ทุกพื้นที่ก็ ทางคอกก็ได้ประสบการณ์แล้วนะครับ จากปีที่แล้วในช่วงฤดูฝน ยุงก็จะเยอะครับ เราก็เอาผ้า ผ้ามุ้งครับ ผ้ามุ้ง เอ่อ ผ้าเขียวบ้าง หรือว่าเป็นผ้ามุ้งบ้างประมาณ ครอบคอกครับ อ่า ไม่ให้ยุงเข้าไปกัด ยิ่งเป็นลูกหมูด้วยแล้วก็จะเป็นอันตรายเพิ่มเป็นสองเท่าสามเท่าเลยนะครับ สำหรับการที่ปล่อยให้ยุงกัดลูกหมู ก็จะเกิดการสูญเสียนะครับผม เมื่อปีที่แล้วช่วงพายุเหมือนกัน ช่วงเดือนนี้แหละครับ ประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับ ช่วงนั้นมีลูกหมูคลอด แล้วก็ไม่ได้กางมุ้งให้ยุงกัดครับ ทำให้เกิดการสูญเสียครับ ลูกหมูตายเกือบ เอ่อ เกือบยกคอกอะครับ ก็ ปีนี้ก็เลย ป้องกัน ใช้ผ้าเขียวมาคุมคอกทั้งหมดครับ ทั้งตัวผู้ตัวใหญ่ เอ่อ ทั้ง ทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กเลย ก็ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ สำหรับการกางมุ้งให้หมู มันก็จะป้องกันนะครับ ป้องกัน ป้องกันยุง ป้องกัน การสูญเสีย ลูกหมูหนึ่งอาทิตย์ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับผมก็ กินเก่งครับ กินนมเก่ง แล้วก็ เริ่มดื้อ เริ่มมุดออกจากช่อง ออกไปเล่นข้างนอกบ้างอะไรบ้าง เริ่ม เริ่มมีการต่อสู้กัน เพื่อวัดความแข็งแรง ก็น่ารักดีครับสำหรับลูกหมู เอ่อ เลี้ยง เลี้ยงง่ายนะครับ หมูป่าเลี้ยงง่าย แล้วก็ กินอาหารง่าย หมูป่าหมูดำภูพานที่ผมเลี้ยงในคอกนะครับ ก็พิสูจน์แล้วครับจากคอก ซึ่งเลี้ยงมาครบหนึ่งปี ก็ถือว่ากินอาหารง่ายครับผม ไม่เลือกอาหาร กินเก่ง กินเก่งไม่เลือกอาหารครับ แล้วก็โตครับ ทางคอกก็เป็นใช้อาหารเป็นอาหารต้นทุนต่ำนะครับผมเป็นอาหารลดต้นทุน เราก็จะเลี้ยง อาหารสำหรับหมูก็เลี้ยงสองเวลาครับเช้ากับเย็น ช่วงระหว่างวันเราก็จะให้ต้นกล้วยครับใบกล้วย ต้นกล้วยใบกล้วยแล้วก็ พวกหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลครับถ้ามีก็ เอามาโยนให้เขาเดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาเองเขาก็กิน วันนี้ไม่มีใบกล้วยครับก็เลยหั่นต้นกล้วยเป็นท่อนให้ เขาก็กินครับกินก็กินง่ายกินดีครับ ต้นกล้วยก็พอมีโปรตีนอยู่ครับอาอาจจะไม่มากแต่ก็มีครับ ก็ให้เขากินบ่อยๆก็ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วต้นกล้วยก็มีสรรพคุณ เรื่องเอ่อ ช่วยลดการท้องเสียของหมูได้นะครับผม สำหรับต้นกล้วยใบกล้วยก็ เป็นพืชที่ หาง่ายในท้องถิ่นแล้วก็ประหยัดต้นทุนครับ ประหยัดต้นทุน ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ การเลี้ยงหมูด้วย ต้นกล้วยใบกล้วย พวกหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียครับ ผสมลำหน่อยนึงแล้วก็ผสมเศษอาหารหน่อยนึงถ้ามีครับ ก็ เอามาให้หมูกินได้ครับผม ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงหมูครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับอ่าจริงๆแล้วก็สำหรับอาหารสำเร็จรูป ในการเลี้ยงหมูป่าก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ครับผม แต่ถามว่าผมมีให้อาหารสำเร็จรูปไหมก็มีครับ มีสำหรับลูกหมู หย่านมครับ รุ่นหมูที่ อายุประมาณสามอาทิตย์ประมาณนี้ครับกินอาหาร หัดกินอาหารอะไรประมาณนี้ก็จะให้เป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารหย่านม เป็นอาหารสำเร็จรูปสำหรับหมูเล็กนะครับ ที่นี่ก็มีมีให้อาหารสำเร็จรูปเฉพาะหมูเล็กอย่างเดียวครับผม หมูใหญ่หรือหมูแม่พันธุ์เราก็จะให้อย่างเงี้ยครับ อาหารลดต้นทุนต้นกล้วยสับ ลำเศษอาหาร หญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียใบกล้วยอะไรประมาณนี้ครับก็ถ้ามีอะไรก็ให้ ผสม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมให้เขากินเช้าเย็นสองเวลา เอ่อ เลี้ยงแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเลี้ยงอาหารต้นทุนต่ำเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องทุนในการ ทุนในการเลี้ยงอะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลมาก ตอนนี้ผมมีค่าใช้จ่ายในการ เลี้ยงหมูป่า หมูดำนี่ก็ เฉพาะค่าลำครับ เฉพาะค่าลำ แล้วก็ อาจจะมีข้าวสารบ้างครับ ที่ซื้อมาเป็นข้าวแข็ง ก็บางวันที่ไม่มีเศษอาหารเราก็หุงข้าว ต้มข้าวให้ผสมกับต้นกล้วยครับ กล้วยสับนี่แหละครับ ผสมให้เขากิน ก็มีบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้มากอะไร ก็ถือว่า อยู่ใน ขั้นที่ยังต่ำอยู่ประมาณนี้ครับ ค่าใช้จ่ายที่ยังต่ำอยู่ ก็ถ้าจะเฉลี่ยก็ เดือนหนึ่งก็อาจจะไม่ถึงห้าร้อยหรอกครับ เพราะลำก็ ปกติผมใช้ลำหนึ่งกระสอบ หมูใหญ่หกตัว ลำหนึ่งกระสอบก็ใช้ได้หนึ่งอาทิตย์ ประมาณนี้ครับ หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ ก็ลำก็ไม่ได้ให้มากครับ เอ่อ ถ้วยสองถ้วยผสมกับต้นกล้วยสับ หลักๆเลยคือใช้ต้นกล้วยสับเป็นหลักนะครับ ในการเลี้ยงของผม ต้นกล้วยสับนี่ สำคัญนะครับ สำหรับคอกผมนะครับ เอ่อ ใช้เป็นอาหารหลักให้หมูเลย ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ลูกหมูก็สมบูรณ์ดี แม่เลี้ยงเลี้ยงลูกเก่งครับ ให้นมลูกได้ดี ถือว่าเป็นหมูสาวที่เลี้ยงลูกดีเลยครับ ตัวนี้ เป็นดำภูพานนะครับ นี่ก็ขอแบ่งจาก พี่ที่เขาเลี้ยงมาก่อนหน้านี้แล้วก็ เอาเอาเข้ามาตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนนะครับ นี่ก็ได้ครบหนึ่งปีละ ได้ลูกหนึ่งคอก อันนี้จับผสมตั้งแต่อายุเจ็ดแปดเดือนนะครับ ก็ ก็ถือว่า ดีนะครับ เอ่อ ถือว่าดีที่ คลอดลูกได้โดยลูกไม่เป็นอันตราย แล้วก็ตัวเขาก็ไม่เป็นอันตรายอะไร คอกของผมนี่ช้างลาวฟาร์มหมูป่าของเราก็มีพ่อพันธุ์หนึ่งตัวนะครับ ก็ข้อดีของการที่มีพ่อพันธุ์ก็ เวลาแม่หมูเราติดสัดเราก็สามารถผสมได้เลยนะครับ ก็ <coughs> ไม่ต้องไปหาพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์จากที่อื่นมาผสมให้มันเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ ถ้าเรามีพ่อพันธุ์ของตัวเองเราก็สามารถ จับผสมได้เลยถ้าหมูแม่พันธุ์เราเป็นสัด สังเกตหมูเป็นสัด เอ่อ ก็สังเกตที่อวัยวะเขานะครับผม อวัยวะเขาจะบวมแดงนะครับ บวมแดง ผิดจากปกติที่เขาเป็นอยู่ครับ บางตัวก็จะมีอาการกระวนกระวาย บางตัวก็ จะนอนนิ่ง ก็ ผมใช้วิธีการที่สังเกตดูจากอวัยวะแล้วก็พฤติกรรมของเขานะครับผม บางตัวเขาอวัยวะบวมแดงเขาจะกระวนกระวายหรือบางตัวเขาจะนอนนิ่งเราก็จะสังเกตดู ถ้าเขา ถ้าเราสังเกตดูแล้วว่าเขาเป็นสัด สัก วันสองวันอย่างเงี้ยวันที่สามก็ ถ้าเรามีพ่อพันธุ์อยู่แล้วเราก็เอาพ่อพันธุ์เข้ามาผสมได้เลยนะครับ วันที่สองหรือวันที่สามเขาจะนิ่งมากแล้วเขาจะให้ ให้ตัวผู้ขึ้นผสมพันธุ์ โดยที่เขาไม่ค่อย ปฏิเสธ ทางคอกก็จะ ใช้วิธีการ ในการ ผสมพันธุ์หมูโดยให้ตัวผู้มา ทับตัวเมียนะครับผมก็ เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการผสมพันธุ์หมู แล้วหลังจากผสมพันธุ์เสร็จก็ นับไปเลยครับตั้งแต่วันผสมพันธุ์ถึง สี่เดือน หมูแม่พันธุ์ที่เราจับผสมพันธุ์ไว้ก็จะคลอดลูกนะครับ คิดกลมๆครับไม่ต้องคิดเป็นวันครับคิดตั้งแต่วันที่ผสมพันธุ์ถึง นับไปอีกสี่เดือนครับผม นับไปอีกสี่เดือนครับคลอดลูกแน่นอน จะไม่เกินสี่เดือนหรอกครับ เพราะปกติหมูถ้านับเป็นวันก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าวัน หนึ่งร้อยสิบวันถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับ ก็ประมาณนี้หมูที่หมูตั้งท้อง ระยะเวลาที่หมูตั้งท้องก็หนึ่งร้อยสิบวันถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวัน ก็จะคลอดลูกนะครับผม การคลอดลูกเราก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากครับผม วันที่เขาคลอดเราก็เขาจะมีอาการกระวนกระวายครับ กระวนกระวายคาบเศษ เศษอาหารเศษใบไม้ที่เหลืออยู่ในคอกครับ เขาก็จะเอาไป กองสุ่มๆไว้ เราก็คอยสังเกตดูครับ ถ้าเขามีอาการแบบนั้นเราก็เตรียมฟางมาให้เขาครับ แต่เขาจะเอาฟางมาทำรังใน ทำรังคลอด แต่ถ้าเป็นพื้นดินก็ ถ้าไม่มีฟางแต่คอกเป็นพื้นดินก็เดี๋ยวเขาก็จะขุดหลุมครับ ขุดหลุมทำบริเวณคลอดของเขาเอง แต่ถ้าเป็นพื้นปูนเขาขุดไม่ได้ เขาก็จะหาพวกเศษกล้วยเศษอะไรที่มันเหลืออยู่ ในคอกเขาก็จะเอามาทำรัง เราก็คอยสังเกตดู ถ้าเขาทำแบบนั้นแล้วเราก็พยายามนะครับ พยายามต้องเตรียมฟางไว้ให้เขานะครับผม ฟางข้อดีของฟางคือ สำหรับหมูที่กำลังจะคลอดลูกนะครับ เขาก็จะเอามาทำรังเพื่อ เป็นอาณาเขตในการคลอดลูกของเขานะครับ เพื่อไม่ให้ลูกเขา เอ่อ คลานออกไปไหนไกลจากตรงที่เขาคลอดลูกนะครับ สองเลยคือถ้ามีฟางแล้วลูกหมูคลอดลูก เขาจะใช้ความอบอุ่นจากฟางครับในการนอน ยิ่งช่วงอากาศหน้าฝนหรือหน้าหนาวด้วยครับ ฟางนี่ข้อดีของฟาง ก็จะใช้ใน ช่วยให้เกิดความอบอุ่นสำหรับลูกหมูนะครับผม เพราะลูกหมูนี่ก็ต้องการความอบอุ่น ในการนอนครับ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดโรคได้ อาจจะเกิด ให้เขาปอดชื้นบ้างหรือว่าป่วยซึมบ้างครับ ตอนที่เขาคลอดลูกเราก็ไม่ต้องไปจัดการอะไรเขามากนะครับผม เราก็ปล่อยให้เขาคลอดเองก็แค่ดูครับว่า เขาจะทับลูกไหมแค่นั้นเอง ถ้า ถ้านั่งเฝ้าอะนะครับ ก็ถ้า ถ้าเราเห็นเขากำลังจะคลอดอย่างเงี้ย เราก็มายืนดูเขาได้ แต่ก็ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเข้าไปจัดการเขาเผื่อบางแม่พันธุ์ที่เขา เป็นแม่สาวหรือ เขาห่วงลูกครับ เขาจะตกใจครับ คลอดเองได้ครับผม หมูป่าหมูดำคลอดเองได้ ไม่เหมือนหมูขุนที่เคยเห็นนะครับ ที่เคยเห็นก็ไม่เหมือนหมูขุนที่ เอ่อ เราต้องไปช่วยเขาหรือว่าดึงเขาออกมาจากท้องแม่เขาโดยตรง อันนี้ไม่ต้องเลยครับผม เขาออกเองโดยธรรมชาติเลยครับ มันก็โอ๊ย บางทีก็มีนะครับ บางทีก็มีแบบ อยู่ดีๆเขาก็คลอดอ่ะ ของผมเคยมีอยู่คอกหนึ่ง ไม่มีอาการที่จะอยาก ไม่มีอาการบ่งบอกเลยว่าเขาจะคลอดลูก คือเขาไม่กระวนกระวาย เขาไม่ทำรัง ผม แล้วอยู่ช่วงกลางวันผมต้องไปทำงาน กลับมาจากที่ทำงานก็เห็นแล้วว่าเขาคลอดลูก แต่บางแม่นี่ไม่ได้เลยครับผม พังแทบจะพังคอก ก็มีอยู่เหมือนกันครับ เมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว มีแม่หนึ่งคลอดลูกเป็นหมูป่า พังคอกออกไปจะออกไปข้างนอกเลยครับ ต้องเดินไปตาม ต้องเดินไปตามเอากลับมา ไม่งั้นก็คงจะไปคลอดในป่าครับ ก็มีครับ ก็มี ก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่าง เอามาเล่าให้ท่านที่เข้ามารับชมฟัง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ เอ่อ จาก จากสิ่งที่ผมได้พบเห็น คอกของเราก็มีแม่พันธุ์อยู่ ห้าแม่พันธุ์นะครับ ตัวผู้อีกหนึ่งตัว แล้วก็มีลูกหมูที่เป็นลูกหมูป่า เพศผู้สามตัว อายุสองเดือน ก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์หรือว่าใครอยากได้พ่อพันธุ์ก็สามารถมาแบ่งได้นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์ครับ ก็เจ้าทองครับผม อายุปีแปดเดือน นี่ก็ได้เชื่องนะครับ สามารถจับเล่นได้คอกไม้ก็จะอย่างนี้แหละครับ เขาก็จะ ถ้าเป็นไม้ เอ่อ ถ้าเป็นไม้จริงนะครับ ไม้แปรรูป มันก็จะแข็งๆหน่อย แต่ของผมมันมีทั้งไม้ไผ่ ไม้ยูคา ไม้แปรรูปมาผสมกัน อันไหนที่เขากัดได้ งัดได้ เขาก็งัดครับ ก็ดื้อพอสมควรครับ แต่ก็ไม่ได้หลุดไปไหนนี่ก็เพิ่งงัดออกครับผม ถือว่าสวยนะครับ ตัวใหญ่ยาว เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอก มีคอกเล็กอยู่นู่นนะครับ เอ่อ สำหรับลูกหมู ชุดนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ เพศผู้หมดเลย ว่าจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ในชุดต่อไปด้วย แล้วก็เก็บไว้สำหรับผู้ที่อยากได้ พ่อพันธุ์นะครับ ก็จะเก็บไว้ให้ อันนี้ถือว่าโตไวนะครับผม สองเดือน หนักน่าจะประมาณเจ็ด เจ็ดโลได้แล้วมั้งครับเนี่ย เจ็ดโล แปดโลน่าจะได้แล้ว ก็ถือว่ากินเก่งครับ ตรงนี้ก็จะทำคอกใหม่นะครับผม ท่านที่เข้ามาดูก็ <laughs> อาจจะเห็นของเกะกะนิดหน่อยก็ประมาณว่าจะทำคอกใหม่นะครับ ให้สำหรับหมูที่เราจะจับหย่านม เราก็จะเอามาแยกไว้ตรงนี้ เพื่ออนุบาลเขาครับ เพื่อขุนรอ รอจำหน่าย รอแบ่งขายให้สำหรับผู้ที่สนใจ อยากจะเลี้ยง ชากังราวฟาร์มหมูป่าของเราก็จะจำหน่ายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ลูกหมูป่า ลูกหมูดำ ภูพาน ลูกหมู ลูกหมูดำ เหมยซานผสมดูล็อก ตอนนี้ก็แม่พันธุ์ก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับผม ตั้งท้อง นี่ก็แม่หมูดำอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ครับ แม่เหมยซานผสมดูล็อก นี่ก็ตั้งท้องแล้วนะครับเนี่ย ตั้งท้องได้ประมาณสามอาทิตย์ อันนี้แม่หมูป่าครับ ท้องได้สองเดือนแล้วครับ ก็ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นแม่หมูป่าที่ตัวใหญ่แม่นี้ ท้องนี้เป็นท้องที่สามแล้วครับผม ท้องแรกได้ห้าตัว ท้องที่สองได้ห้าตัว เป็นแม่หมูป่าที่ตัวใหญ่ครับ อันนี้ก็หมูป่าอีกตัว เอ่อ อันนี้หมูป่าเลือดผสมที่มีความที่เป็นเลือดสูงเยอะนะครับ เพราะพฤติกรรมแล้วก็ เอ่อ การคุ้นชินคน ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นครับ ไม่ค่อยคุ้น แล้วก็พฤติกรรมของเขาที่ดูออกเลยคือการความดุร้ายครับ เอ่อ ที่พบเห็นล่าสุดเลยคือแม่ แม่หมูดำคลอดลูกครับ เขาได้กลิ่นคาวเลือด เขาเลาะ เขาเลาะหา เขาเลาะหาคาวเลือดที่แม่หมู ดำคลอดลูกครับ จนต้องเอาไม้แผ่นมาปิดไว้ครับ เพราะเขาอยู่ใกล้กัน ก็ถือว่าดุอยู่ครับ นี่ก็เป็นพฤติกรรมนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมที่ผมเพิ่งเห็นเห็นมาเหมือนกัน ในช่วงที่หมูดำคลอดลูกแล้วเขาอยู่ใกล้กัน แม่หมูตัวนี้ เลาะครับ เลาะ ไม่รู้ว่าเลาะจะเอาคาวเลือดหรือหาคาวเลือดหรือว่าเลาะจะกินลูกหมู นี่ก็ไม่แน่ใจครับ เราก็ไม่เคย เราก็ไม่กล้าเสี่ยง เหตุที่เกิดล่าสุดคือกินไก่ครับ กินไก่ไข่ที่หลุดเข้ามาในคอก ตอนที่เขากินนะไม่เห็นหรอก มาเห็นอีกทีตอนที่ขนมันเต็มหมดแล้ว ขนไก่เต็มคอกเลย หมูป่าก็มีหลาย เอ่อ มีหลายพฤติกรรมนะครับ ที่ยังต้องเรียน เรียนรู้อยู่ก็ สำหรับท่านที่มีข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำ ก็สามารถแนะนำได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยครับผมก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในการเลี้ยงหมู ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่านะครับ ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับผม ก็ชื่อเดียวเลยครับ ชากังลาวฟาร์มหมูป่า ก็ฝากติดตามกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ